สวัสดีนะครับ เช้านี้ก็มาดูวิธีการนะครับผมในการทำเบดดิ้งแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับ แล้วทำอย่างไรนะครับ จะให้เบดดิ้งนั้นร่วนซุยนะครับ เพื่อให้ ไส้เดือนนะครับ กินง่ายๆนะครับ เพราะว่าไส้เดือนเขาปากเขาเล็กนิดเดียวนะครับผม ก็เราต้องทำให้มันร่วนซุยหน่อยนะครับ มันจะได้กินง่ายๆนะครับ ผลิตปุ๋ยให้เราไวๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นการหมักขี้วัวไปขี้เกียจนะครับ นะเนี่ยนะของผมไม่ยุ่งยากนะครับ สามวันใช้ได้เลยนะครับ ถ้าให้ดีก็ห้าวันนะครับ เอาทำแบบนี้เลยนะครับนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่นะครับ ใส่น้ำเสร็จก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ ปิดฝา ใส่น้ำพอดีนะครับ ใส่ถังใส่น้ำพอดีแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ สามวันนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าอยากให้ปลอดภัย อยากให้มันโอเคก็ ห้าวันครับ ห้าวันเอาออกมาใช้ได้นะครับ นะครับ เป็นการทำ เอ่อ เบดดิ้งแบบง่ายๆครับ แบบไม่ต้องยุ่งยากใช้สถานที่ไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ไร้กลิ่นนะครับ อันนี้ทดลองแล้วนะครับว่าใช้ได้ผลครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เราอยู่ในกรุงอยู่ในเมืองทำได้หมดครับ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอครบห้าวันนะครับ ให้ปลอดภัยเลยก็ห้าวันนะครับ ก็ออกมานะครับ โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องถ่ายน้ำนะครับ ก็คือใส่แช่หมักไว้เลยอย่างนี้เลยนะครับ สามถึงห้าวันนะครับเนี่ยนะ อย่างที่ผมทำนะครับ ก็ตักขึ้นมาแล้วก็มาปล่อยน้ำให้ได้ตามปริมาณของเรานะครับ ว่าให้มันหมาดนะครับ ก็คือไม่ให้แฉะเกินไปนะครับ เราก็ตักใส่เข่งนะครับ ให้น้ำมัน ให้น้ำมันระบายออกนะครับ แล้วเราค่อยไปให้ไส้เดือนนะครับก็ไปทำ bedding ให้ไส้เดือน เนี่ยนะครับ เนี่ย สามวันถึงห้าวันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็สี่วันนะครับ ที่ผมใส่ไว้สี่วันนะครับ แล้วเอาหมักไว้กลางแจ้งเนี่ยนะครับ ตากแดดไว้นะครับ แต่เวลาเราจะเอา bedding มาใช้นะครับ ก็ต้องมาตักตอนเช้านะครับผม นะ มันตักตอนเช้าเพื่อไม่ให้ bedding มันร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตักกลางวันเนี่ย มันตากแดดนะครับ มันก็จะร้อนนะครับ นี่ก็ฟาร์มของผมนะครับ ที่ทำกับอาจารย์เอกสกลเลิศศิริอุดมนะครับนะ ก็มาทำอยู่กับอาจารย์นะครับเนี่ย bedding ผม พอเสร็จปั๊บผมก็จะมากองไว้อย่างนี้นะครับ เอามากองรอแบบนี้ครับเดี๋ยวเราทำนี่นะครับสังเกตต้องผมจะร่วนซุยมากนะครับ นี่ครับ ก็มีวิธีการนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถทักไลน์นะครับ หรือติดต่อมาได้นะครับ ทางไลน์ของชนินทรฟาร์มนะครับ หรืออาจารย์เอกสกลเลิศศิริอุดมมาได้เลยนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบอะไรนะครับค่อยๆทำไปนะครับ ก็ทำไว้ได้เยอะอยู่นะครับ จากที่อาจารย์โดนน้ำท่วมไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำนะ ตอนนี้ก็มาฟื้นกันใหม่นะครับนี่ครับนะฮะอันนี้ผมเลี้ยงในกระบะด้วย แล้วก็เลี้ยงในกระมังด้วย เลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ด้วยนะครับ ก็ทดลองกันหลายอย่างนะครับ ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับสถานที่นะครับ แล้วก็อากาศนะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อสองสามวันก่อนผมก็ลืมนะครับ ลืมทำคลิปไว้ให้นะ ประสบปัญหาครับกับหนาวครับ อยู่ๆก็สกลหนาวมาเฉยเลยนะนี่นะครับ แค่คืนเดียวนะครับ เขากินได้ขนาดนี้นี่นะท่านใดต้องการสูตรนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์ทักไลน์มาได้นะครับ ตามเบอร์โทรของผมเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไลน์แปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายในการติดต่อนะครับ ก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ที่ให้ทักมาไม่ใช่เลยนะครับ คืออยากบอกสูตรสำหรับท่านที่สนใจจริง ๆ นะครับ สนใจที่จะทำจริง ๆ นะครับ การทำไส้เดือนนี่ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะครับ ต้องมีเลยนะครับ คือต้องมีใจรักเขาก่อนนะครับ ต้องรักเขาเหมือน จะบอกว่า <laughs> ไม่รู้มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวผมนี่คือรักเหมือนลูกเรานะฮะ เพราะเขาเป็นผู้ผลิต สินค้าให้เรานะครับ เราดูแลเขาให้ดีนะครับ ใส่ใจเขา มันก็จะทำให้เกิดผลผลิตมากนะฮะ นะครับ นี่นะครับ คืนเดียว นะ เมื่อวานผมปาด เมื่อวานผมปาดกองไว้นะครับ แล้วก็ ปล่อยไว้คืนหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ สามารถมา เก็บได้อีกนะครับ นี่นะครับ คืนเดียว ครับ เออ ผมลืมบอก เมื่อ เมื่อสองสามวันก่อนนี้ผมก็ประสบ ไออากาศหนาวนะครับ ปวดหัวเลยครับ ด้วยความที่เราไม่เป็นนะครับ ก็ ก็ดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ว่าเราจะเจอ เพราะว่า อากาศสกลมันไม่ ผมว่ามันปกตินะครับ อยู่ๆหนาวมาเฉย โอ้โห หนาวแบบ หนาวแบบเหน็บมาก ทรมานมาก เช้ามาถึง โรงเรือนไส้เดือน โอ้โห จะปวดหัวตายครับ <coughs> ไส้เดือนออกมาวิ่งกันเต็มเลย เต็มพื้นเลยนะครับ เพราะว่ามันหนาวนะครับ ผมก็ใช้วิธีการแก้นะครับ ที่ตอนนี้ก็สงบแล้วนะครับ โดยการ เอา bedding นะครับ bedding ใส่ ขออภัยนะครับ มืดไปหน่อย เอา bedding ใส่ก่อนนะครับ กระมังใหม่นะครับ เอา bedding ใส่ไปครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็จับประกบกัน แล้วก็คว่ำเลยครับ คว่ำมา bedding เก่าขึ้นมาข้างบน bedding ใหม่ลงล่าง นะครับ ก็เลยทำให้เขาสงบได้ครับ ไม่งั้นโอ้โหเต็มพื้นหมดเลยผมเครียด ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็ เลยไปเปิดตามดู YouTube บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ของเขาก็ ใช้การเปลี่ยน bedding ใหม่นะครับ แต่นี้ผมลองทดลองดูนะครับ โดยการเอา bedding ใหม่ใส่กระมังใหม่มานะครับ แล้วก็ เอาประกบกันแล้วก็คว่ำใส่นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ ดินมันก็ ดินที่อยู่ในกระมังนะครับ คนเลี้ยงในกระมังจะประสบปัญหา เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าดินอยู่ในกระมังเนี่ยมันจะเย็นมากครับ เอานิ้วจิ้มลงไปเนี่ยโอ้โหเย็น เย็นเป็นน้ำแข็งเลย <laughs> นะ ผมก็เลยทดลองดูนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมก็โดยการเอา เอา bedding ใส่กระมังใหม่แล้วก็มาคว่ำ กระมังเก่าลงไปนะครับ ก็โอเคครับหยุดการเคลื่อนไหว เขาก็อยู่ได้เพราะว่าแล้วเพราะ bedding ใหม่มันอุ่นนะ bedding ใหม่มันอุ่น มันก็เลยอยู่ได้นะครับนะก็ ขอจบไว้ที่นี้นะครับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์ add ไลน์มาครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับผม นะฮะ คิดจะทำนะครับอย่างแรกเลยคือต้องมีใจรักก่อนนะครับ ในการทำไส้เดือนนะครับ เพราะว่ามันก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับในการ เลี้ยงนะครับแต่ทุกอย่างนะครับปัญหาก็คือ อุปสรรคทุกอย่างนะครับมันก็เป็นครูสอนเรานะครับ นี่ผมก็อยากจะบอกเคล็ดลับนะ ในการผสม bedding นะครับก็ทำแบบง่ายๆครับ ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับ ไม่ต้องไปปล่อยน้ำทุกวันทุกวันนะครับ ใส่ถังเดียวทีเดียวจบเลยครับปิดไว้ฝาไว้ใส่น้ำพอดีปิดฝาไว้ นะครับ สามถึงห้าวันก็สามารถออกมาใช้ได้นะครับ แต่ก็มีเกร็ดนิดหน่อยนะครับผมก็ขออุบไว้หน่อยนะครับถ้าท่านสนใจก็ สามารถทักไลน์มาได้นะครับขอบคุณนะครับกับชนินทรฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนพารวยนะครับขอบคุณครับ